สวัสดีไปยัง หนึ่งร้อยสิบห้า โรงเรียนนะครับ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสองของเรานะครับ นักเรียนของเราได้สอบภาษาอังกฤษวัดระดับภาษา สี่ ทักษะ CEFR นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะไปเยี่ยมโดยนำกำลังใจไปฝากจากกลุ่มนิเทศนะครับ โดยมีท่านรองธนัญญามันหลีเป็นรองผู้ดูแลกลุ่มนิเทศ ท่านจุฬาทิพย์กุยรัตน์ผอ.กลุ่มนิเทศ และคณะศึกษานิเทศนะครับ รวมไปทั้งสำนักงานเขตพื้นที่ของเรานะครับ ท่านกุหลาบเกลี้ยงชุมผอ.เขตของเราก็ฝากกำลังใจไปยังทุกโรงเรียนด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกโรงเรียนที่กำลังเตรียมการรวมทั้งดำเนินการสอบอยู่นะครับ แต่สำหรับวันนี้นั้นเราจะไปเยี่ยมโรงเรียนบ้านควนโนรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีกันครับ ไปดู บันทึกเหตุการณ์ ซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ กับโรงเรียนบ้านควนโนรี มีการจัดสอบ มีผลสอบออกมาแล้วแบบเห็นๆนะครับ นักเรียนของเราน่ารักมาก ขอบคุณไปยังผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทุกท่านของโรงเรียนบ้านควนโนรีด้วยครับ เชิญพบกับบรรยากาศได้เลยครับ
ครับเหมือนที่เกริ่นไว้แต่ต้นนะครับ ทางศึกษานิเทศนะครับ โดยศน.ณัฐกิจปานถาวร และศน.สุมาลีพรหมจันทร์นะครับ ได้ลงติดตามการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ CEFR ของโรงเรียนบ้านควนโนรีนะครับ ได้บรรยากาศประทับใจมาฝากกันครับ เด็กๆมีความตั้งใจ จากที่ลงทะเบียนไปนะครับ นักเรียนเข้าสอบ สี่ คนด้วยกันประกอบไปด้วยนักเรียนชั้นป ห้า จำนวน สอง คน และนักเรียนชั้นป หก จำนวน สอง คนนะครับ ผลการสอบออกมาแล้วออกมาทันทีเลยนะครับ อยู่ในระดับ ต้องพัฒนา สอง คนและระดับดี สอง คนนะครับ คุณครูสามารถนำผลนี้ไปพัฒนานักเรียนต่อ ขอให้โรงเรียนอื่นๆที่ลงทะเบียนจองห้องสอบไว้แล้วได้ดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ หากเป็นไปได้วันที่สอบแจ้งมาทางสำนักงานเขตพื้นที่นิดหนึ่งนะครับ ทางศึกษานิเทศจะได้ลงไปให้กำลังใจครับผม จากการสอบถามการสังเกตนะครับ ความสุขในการสอบ ออกมาทางแววตาของนักเรียนครับ ไม่มีความกังวลหรือความเครียดใดๆเลยนะครับ
ตอนนี้ศน.ณัฐกิจอยู่ที่โรงเรียนบ้านควนโนรีนะครับ กลุ่มดอกประดู่
ครับอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีมาพร้อมสนประจำกลุ่มนะครับสนสุมารีพรหมจันทร์นะครับ ขอบคุณน้องๆทีมงานที่โรงเรียนด้วยนะครับ ที่ช่วยกันดูแล ดูแลทุกๆ เรื่องดูแลทั้งนักเรียน ดูแลระบบการศึกษาของเรานะครับ ในการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ CEFR นะครับ ชมบรรยากาศของห้องสอบครับ ลูกๆกำลังตั้งใจสอบนะครับ เดี๋ยวผลสอบค่อยว่ากันช่วงหลังครับ ตรงนี้ทางสถานศึกษาในสังกัดของเราทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า โรงนะครับ รับนโยบายและก็ขับเคลื่อนไปด้วยกัน ในส่วนของการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ นะครับในการพัฒนาการเรียนรู้ นะครับในส่วนของภาษาพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับ ได้ลงทะเบียนไปแล้วในส่วนของแอดมิน อยู่ที่ แปดสิบเก้า โรงเรียนนะครับ และที่เหลือคาดว่าจะลงทะเบียนครบในการติดตามระยะที่สองน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนจำนวนนักเรียนที่ได้รับการพัฒนานั้น ทางสำนักงานเขตพื้นที่ได้รายงานเฉพาะส่วนที่ลงทะเบียนสอบ จริงๆแล้วนักเรียนได้รับการพัฒนามากกว่านั้นนะครับ โดยใช้ เอ ไอ หรือเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ ซึ่งการรายงานระยะที่สองเราคงจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน แล้วก็มีสิ่งที่นำมาฝาก ฝากโรงเรียนที่กำลังจะดำเนินการอยู่ หรือขณะนี้กำลังดำเนินการอย่างเร่งรีบ เรามีมาให้ดูที่มาของเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงหนังสือแจ้งแล้วก็มีคู่มือแนบไปด้วยนะครับ มีสิ่งที่ส่งมาด้วย กลับไปค้นหาหนังสือในระบบได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งฝ่ายส่งกำลังใจจากสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ รวมไปถึงทั้งทางโรงเรียนบ้านควนโนรี และโรงเรียนอื่นๆในสังกัดของเราทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า โรงเรียนนะครับ ส่งกำลังใจให้กันนะครับ